เกิดเป็นสังขารปรุงไปมันก็เลยมาปรุงแต่งเรื่อยไปทั้งดีทั้งชั่วทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดเป็นไปสิ่งทั้งหลายเหล่านี้พุะศาสดา,า,าให้ละแต่ต้องเรีเยนให้รู้อย่างนี้เสียก่อนจึงจะละได้ตัวนี้เป็นตัวธรรมชาติอยู่อย่างนี้จิตก็เป็นอย่างนี้เจตสิกก็เป็นอย่างนี้นอ,ยนอย่างมัก ปัญญาอันเห็นชอบเห็นชอบแล้วก็ดำบริชอบเจราจาชอบทำการงานชอบเลี้ยงชีวิตชอบเหล่านี้เป็นเรื่องของเจตสิกทั้งนั้นออกจากผู้รู้นั่นเองเหมือนกับตะเกียงเป็นตัวผู้รู้ผู้รู้ชอบดำบริชอบอย่างอื่นก็ชอบไปด้วยเหมือนกับแสงสว่างของตะเกียง มันจะเป็นอย่างไรก็ช่างมันมันเกิดจากผู้รู้อันนี้ถ้าจิตนี้ไม่มีผู้รู้ก็ไม่มีเช่นกัน